สวัสดีค่ะน้องมะปรางค์นะคะเกลือจืดนายกดิษฐ์ภาคใต้นะคะค่ะก็ วันนี้เราพาเข้าจังหวัดพัทลุงนะคะไปชมสวนสละของน้องเบนนะคะที่จังหวัดพัทลุงนะคะน้องเบนคือผู้ชายจริงนะคะน้องเบนน่ารักมากๆวันนี้น้องเบนจะมารีวิวให้กับแฟนเพจของเกลือจืดได้ฟังนะคะว่าการใช้กับสละมะละกอทุเรียนมะพร้าวนะคะน้องเบนเขาใช้จริงค่ะใช้มาประมาณ3 เดือนกว่าๆแล้วนะคะ เราไปฟังน้องเบนรีวิวนะคะ
เลยอะค่ะตันเกือบ2 ตัน
ค่ะ
70กว่าสอบเนาะรอบที่แล้วนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
น้องเบนเอามาใส่กับอะไรบ้างอะคะ
ใส่กับมะละกอแล้วก็มีทุเรียนแล้วก็มีมะพร้าว
ค่ะ
ตอนนี้คือที่เห็นผลได้ดีคือมะละกอนะคะมะละกอคือเนื้อสีจะแดงขึ้น
ค่ะ
และค่ะมีรสชาติหวานต่างๆที่ว่าเป็นฤดูฝนนะฝนตกมา2-3
ค่ะ
เดือนแล้วแต่รสชาติก็คืออย่างเหมือนเดิมอย่างหวานแล้วค่ะ
เหมือนเดิมอย่างว่านเถอะ
ค่ะแล้วก็นี่นะเอาไปใส่มะละไอมะพร้าวมะพร้าวตอนนี้คือหยอดจะเคี่ยวมาเลยคือจะเคี่ยวตันตาเลยค่ะใบจะคือเราสามารถมองเห็นได้เลยไม่ต้องโลไว้เราดูตีลูกพ้นนะแต่ว่าคือใบมันสามารถ ดูว่าเออเรา ใส่เกลือจืดลงไปแล้วค่ะมันสมบูรณ์ขึ้น
คือมันสมบูรณ์ขึ้นใช่ไหมคะ ใบเคี้ยวเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยว่าคือเห็นความแตกต่างได้ชัด
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
ก่อนใส่กำลังใส่นะ
ใช่เอ็นได้ชัดมากเลยนะคะมีไอ้ทุเรียนทุเรียนจะชัดจะว่าใบจะยุกยิกยุกยิกคือใบ
ใบมันแบบมันเป็นมันเพลียดูดใช่ไหมเขาเรียก
ไม่สมบูรณ์ <laughs> ใช่ใช่ใช่ก็คือออกมาสวยเขียวสวยเลยค่ะ
เป็นมันเพลียดูด ต่อยอด
ค่ะ
อันนี้น้องเบนบอกว่าส่วนมะละกอกับทุเรียนนะมันจะอยู่ไกลบ้านซึ่งก็พอดีก็
ค่ะ
ไม่ได้ไปกันเดี๋ยวรอบหน้าเนาะพี่ปังมาเยี่ยม
ค่ะค่ะไว้รอบหน้า
วันนี้ยัน ตั้งใจเอามาซื้อสละมากินสละผลงานเกิดจืด <laughs> น้องเบนบอกว่าคือตอนรถที่ว่านี่ก็คือส่งไข่ไปหมดเลยน้องเขามารับถึงบ้านหมดเลยค่ะมารับถึงบ้านหมดเลย
ค่ะใช่ค่ะใช่ ค่ะ
อันนี้ก็คือยังไม่ถึงรอบตัดที่อะค่ะของน้องเบน
ค่ะ
สละน้องเบนบอกว่ารสชาติก็ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นตอนนี้คือเหมือนพ้นไหนมันจะกลายคือย้ายสม่ำเสมอนะ
คือสลายมันใหญ่ขึ้น
ค่ะใช่
สลายใหญ่ขึ้น
เนี่ยมัน
เนี่ยมาดูตรงนี้ก็ได้ค่ะยาย
อ่ะเนี่ยนะ มัน ลูกมันจะย้ายลูกมันจะปองลูกมันจะเต็ม
เนี่ยค่ะลูกเต็มน้อง
กาลูก
เบนว่าเนี่ยเดี๋ยวให้เจ้าของส่วนก่อนเนี่ยเอง
เนี่ยลูก กาลูกมันจะเต็มถ้าว่าลูกไม่นั่นคือถ้าว่านี่คือมันตูดมันแชเรียวไงแต่ว่านี่ปนี้ตูดมันก็จะปองขึ้น
ซูมไปเลยในนั้นนะคะ จุดพองใช่ไหมคะค่ะมันดูสมบูรณ์
ค่ะมันจะปองคือมันเต็มเต็มต่างเปลือกอะมันไม่ปองเปลือก
มันเต็มหน่วยอะนะ อืมค่ะ
ท่านี้ก็จะปรุงเปลือก
อ๋อค่ะ <laughs> คือ คิดว่าไม่มีเวลาให้ครอบครัวอย่างงี้เนาะ
ค่ะค่ะเคยไปตามหาในหน่วยงานราชการมาที่สำนักงานกรมป่าไม้พัทลุง
ก็เลย ค่ะ
ค่ะเดินทางไปกลับก็คือรู้สึกว่ามันก็เหนื่อยนะซึ่งการทางบ้านเองก็คือเป็นฐานทำเกษตรอยู่แล้วเป็นตั้งแต่เดิมเลยค่ะเลย
ค่ะ ค่ะ
จบด้วยรักในอาชีพตรงนี้ด้วยก็เลย
ออกจากงานมาเลย
ลง <laughs> เราอยากห้านะคะมาทำในสวนแล้วก็คิดไปคิดมาโอ้มันก็ได้มากกว่าเงินเดือนนะ
มันได้มาว่าเงินเดือนแล้วอีกอย่างหนึ่ง
<laughs> ใช่มันก็ ภูมิใจในสิ่งที่ว่าเรามาทำตรงนี้
ซึ่งมีความสุขมากก็ดูไปก็พูดไปยิ้มไปอะค่ะก็มีความสุขกับการทำสิ่งที่รัก
คือใช่คือ ทำสิ่งที่รัก <laughs> ทำสิ่งที่รักก็คือเราได้ตั้งความสุขได้ตั้งรายได้ก็คือมันคงนะรายได้ดีมาสามารถเลี้ยงพาครอบครัวเรา
อ่าค่ะ
เกือบไปข้างข้างหน้าได้ดีมากเลยค่ะ
ซึ่งอีกอย่างหนึ่งจะบอกว่าน้องเบนเขาเป็นวัยรุ่นคือเป็นครอบครัวเกษตรยุคใหม่อะค่ะเป็นคุณแม่ยุคใหม่ที่ทำเกษตรแล้วก็เลี้ยงลูกเองทำเกษตรด้วยแล้วก็เขาใส่ใจเรื่องเกษตรปลอดสารเนาะเพราะว่าซึ่งกาที่นี่ก็เลยศึกษาข้อมูลเกลือจืดใช่ไหม
<chuckles> ค่ะค่ะ <chuckles> ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเราปลูกก็เรากินเองถ้าเราเอาอะไรเคมีเอา ของอันตรายมาใช้เองเราก็
ไม่สบายใจสุขภาพเรา
สุขภาพเรา สุขภาพเราก็ไม่ปลอดภัยก็เลย จบในการใช้อะไรที่ว่ามันปลอดสารพิษค่ะปลอดสารพิษ
ปลอดภัย ค่ะ ก็เลยตัดสินใจเลือก
เลยจะจืด
ศึกษาข้อมูล
ค่ะ
แล้วก็เมื่อประมาณสัก2 เดือนได้เนาะสักมา สักกี่เดือนสัก 2-3 เดือนแล้วสัก 2-3 เดือนที่แล้ว
สาม สามเดือนค่ะค่ะ ค่ะ
ก็เลยได้โทรคุยกันกับน้องเบนนะคะซึ่งน้องเบนก็ถามละเอียดและตอนนั้นว่าเออเกลือจืดคืออะไรยังไงทางที่มาน้องเบนเขามีความรู้อยู่แล้วนะศึกษาข้อมูลมาแล้วค่ะซึ่งเขาก็เลยตัดสินใจสั่งมาใช้แล้ววันนี้ก็คือมาติดตามผลกันน้องเบนก็บอกว่าพอใจ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
มะละกอก็โอเคแต่ว่าใส่แล้วมันรสชาติมันหวาน
ค่ะรสชาติแล้วก็ซี่มาลำดับหนึ่งเลยตอนแรกซี่ของเบนซี่จะไม่ค่อยเข้มมาแล้วก็มันจะออกส้มเพราะว่าใส่เพราะว่าได้สักไม่ถึงเดือนนะคะเพราะว่ามันก็เห็นผลเออเบนโอ้ก็เบนบอกเบนป้าเลยมันจะเข้มขึ้นถึงตอนนี้ฝนตกมา3 เดือนแล้วรสชาติหวานยังเหมือนเดิมเลย <laughs> ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คือ พอใจเนาะการค่ะได้ค่ะก็
ค่ะพอใจมากเลย <laughs> ตอนนี้ใช้เดือนละครั้งเพราะว่าเบนปลูกไม่เยอะเพราะว่าเบนกลัวมันจะมีผลกระทบน้ำมั่งบอกพื้นที่เบนไม่ค่อยเหมาะสมแต่เลย
ค่ะ ได้ค่ะ
ถึงกับปลูกน้อยแต่ว่าในปอนี้ก็เราใส่ทุกเดือนทุกเดือนตอนนี้เราเจอตอนนี้ก็คือรสชาติก็คือคงตีแล้วหวานไม่มีกับว่าไม่หวานเลยไม่มีนะ
รสชาติโอเคคงที่นะคะแล้วก็ดินก็ดีขึ้นนะ
รส ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกษตรยุคใหม่ใส่ใจผืนดินนะคะแล้วก็ใส่ใจ
ค่ะ
ผู้บริโภคนะคะก็ใช้อะไรที่มันปลอดสารเคมีวันนี้ก็เกลือจืดนายกดิษตอบโจทย์กับส่วนของสวนสละของน้องเบนส่วนฝรั่งนะคะแล้วมะพร้าวทุเรียนน้องเบนก็ใช้หมดตอนนี้กำลังจะนำเกลือจืดมาใช้กับพลูค่ะ
ค่ะ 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 อืม
ค่ะนะคะก็ยังไงเร็วขอบคุณน้องเบนมากๆนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆจริงๆเลยค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ